ฟ้า
ถอยไป
เดี๋ยวมึงเจอกับกูไอ้กูเกียรติ เอารู้ไหมเพราะมึงเฉียดอาถูกชื่อเอือด ถ้าทายแหวนสะดุดอาถึงจุดเดือด เขายังไม่รู้ว่าเลือดใครจะไหล ถ้ามึงเปรียบปานว่า รัตนาวงศ์ ถ้าหากมึงลงข้าหลอน
ถอยไป
เชื่อยี่สุนเร็วตามข้าพรามเกสรเพราะไม่ฟังเพราะวิงวอนกราบไหว้
กูเกลียดดังจ้าสว่างเขาว่ามันเจ๋ง นั่งชมสิใครจะเก่งกว่ากัน ถ้าแสวงมันกล้า มันมากามากัน เดี๋ยวกู จับหันหัวหายถอยไป
หน้ามืดตามัว อาผัวใจมา นี่เมียตามมายังไม่มอง จะฆ่าทั้งทั้ง เมียตั้งท้อง เชื่ออีดอกทองสาไทย อ้าว
ไปยืนไกลๆกู
ก็ชื่อดอกทองไม่ใช่เหรอ
อะไรอะไรเนี่ย
อ๋อ
ถอยไป ถอยไป
อย่านะ
เขาต้องฆ่าดิเขาไปปลุกไปปั้มเมียเขา
มันถูกปลักปล้ำเพราะมันปล้ำไม่เป็น พอเฟื่องฟ้า เนื้อเย็นก็เป็นหญิง อะไรนะพี่
ฮะ รางวัลรางวัลรางวัล
ทำไมนะพี่ อ๋อให้รางวัลโอ้พระคุณพระทูลหัวโอ้ขอให้เจริญเจริญนะพระคุณนะ
เอ้มือเขาทำไมเลอะเขารถเขาเสียมาหรือเปล่าวะเนี่ย เออกูก็สงสัย
มือดำเนี่ย
รถเสียมาเดี๋ยวเพิ่งมาเจอถึงมาถึงเนี่ยรถเสีย
เออ
มาตั้งแต่ห้าโมงเย็นน่ะ เสียซะตรงไหนไม่รู้
เอาใหม่นะ
เอาฝากรางวัลเดี๋ยวใส่หูไว้ก่อน
โอ้ยังมีน้ำใจมาให้ตั้งบาท ข้าวตกใต้ถุนหายไปแล้วเฮ้ย
มันถูกปลักปล้ำ เพราะมันปล้ำไม่เป็น เฟื่องฟ้าเนื้อเย็นก็เป็นหญิง ทำไมอ่ะ อย่านะอย่านะ
จริงๆเหรอ ใช่แน่นะ
ว่ามาในชุดนี้
อะไรกำลังมีทุกข์ ถูกผัวมันทิ้ง กำลังมีทุกข์ ถูกผัวมันทิ้ง สิ่งที่เป็นสิ่งสงสัย ไอ้ผัวชั่วช้า ว่าเฟื่องฟ้ามีชู้
มา
อาโท ถ้ามันไม่รู้ไม่ชี้
ฟ้องฟ้า
เชื่อไอ้ผ้าดำแล้วมันทำไม่ดี พอมาลงอีกะลีเหลวไหล
เคยเป็นเมียเก่า ของเราแต่ก่อน เมียอย่าขอดคออย่าฆ่ากัน เมียอย่าพึ่งกลับมารักกันเมียแม่น้อยอย่าเดินหาย
เห็นอีคนนี้ อนึกถึงอีคนนั้น
ไอ
ที่อยู่ใน นิทานพระเทศไม่ใช่แหวงร้องดงเล่าทรงเดช
อะไร
หากแกล้ง มามดเทศสาไทย พระนิทานเรือ อันนี้หามีสำเมา ว่ายังมีเจ้าเมื่อหนึ่ง ลูกสาวทั้งสามงามมาสุดจะซึ้งแต่แสนสามเขาไม่ได้ซึ้งและนิสัย อีกคนหนึ่งที่ขโมยขึ้นสมอง
นิทาน
แต่อีกคนอะไรที่สองชอบเซ็ก คนสามต่อแหล มาตั้งแต่เล็กๆอาชั่วช้าอาเช่นเชกเรือชัย ฟังพระประเทศมา
นิทานนิทาน
เจ้ามีสาวสามคนอีกคนโตขี้ขโมยอีกคนที่สองไม่ชอบเซ็กชอบมีผัวอีกคนที่สามนี่ชอบตอแหล ลูกสาวทั้งสาม
อะไรสินะ
เพราะมันซาที่สุด
อยากฟังวะ
โดยไม่เชื่อพระคำผู้สอนสั่ง
อืม
ถ้าเราเป็นวัดเป็นเวรถ้าเราไม่เว้นไม่ว่า ถ้าเรียกไว้ในวังเขาก็ไม่ไหว พ่อเลยตัดใจพังสร้างมาลอยแพ ถ้าปล่อยไปตามแล้วแต่บุพเพ จับลูกสาวลอยเอาไปปล่อยทะเล อร่อยแพ้อาเซเพชาติไพร มาผมขอรอก่อนย้อนกล่าว มีเรือสำเภา แล่นผ่าน
เล่าไป
ช่วยอีสาวทั้งสามไว้ด้วยความสงสารเลี้ยงไว้เป็นลูกอาหลานนอกใจ
อืม
แต่พออีสามสาวละเข้ามาสู่พะลูกเรือแตกพะมูแตกมิด เอาฝ่ายนายสำเภาเรือก็ดาวไม่พีเลยต้องหามาทางคิ แก้ไข ไม่มีแล้วพออีสามคนก็มาอยู่บนเรือสำเภา
อืม
ชิบหายวายวอดเลย
อ่ะเล่าไป
อีคนที่ขโมยก็เที่ยวขโมยเงินขโมยทอง
อืม
บนเรือสำเภาก็ของหายทุกวัน
เออ
อีคนที่ชอบมีผัวก็ไปเที่ยวแย่งผัวคนนั้นแย่งผัวคนนี้
อืม อืม
ฝ่ายอีคนตอแหลก็ยุให้ผัวเมียเขาทะเลาะกันให้ผัวเมียตีกันผัวเมียฆ่ากัน
เอาเล่าไปแต่แหวงอยากฟังว่ะ
นายสำเภาต้องแก้ไขรู้นิสัย
อ่า อยากฟังอยาก
คนที่ขโมยเอาโดยจัดให้เมีย ไปดูแลหน้าที่เงินทอง อะไรไม่ให้ของหายใช่ให้เฝ้าห้องก็หายเพราะชั่วเหมือนน้ำช่องวริชัย อีกคนชอบมามีผัวก็เลยต้องแก้เผ็ด ยกไอ้ยักษ์ไม่มีเพชรให้ไปเป็นผัว
โอ้ยมันทำไมชื่อแปลกอย่างนั้นหรอ
ลูกเรือคนหนึ่งมันล่ำอย่างกับยักษ์เลยเขาเรียกว่าไอ้ยักษ์
อืม
มันไม่มีเพชรพลอยมาขายกับเขา
มันจนมั้ง
จนเลยเขาเรียกไอ้ยักษ์ไม่มีเพชรยกให้เป็นผัวไอ้คนที่ชอบมีผัว
เออ ยักษ์ไม่มีเพชรอ่ะ
ใช่ อีกคนชอบมีผัวเขาเลยต้องแก้เพชร ยกไอ้ยักษ์ไม่มีเพชรให้ไปเป็นผัว อาเลือกขาคู่ยวนอายุอันยัว คาดเอาพยังให้ตัวบักใหญ่
เล่าไป
ส่วนอีกคนต่อแหลจะแก้เท่าไร เพราะมันก็เราไม่หายต่อแหล เลยนายสำเภา สั่งให้เอารอยแพ้ ถ้าบอกไม่เลียต่อแหลต้องลาย ลอยแพ้ต่อแหลต่อไปคนเดียว
อื
แก้ไม่หาย
ม
พอแพ้ลอยมา อาครานั่นยังมี ฝ่ายนกอินทรีผัวเมีย เกิดสงสารสาวสวยและจะมวยเสีย อะไรนกผัวเมียขาบไม้ นกก็บินยอดไม้ให้พอเหมาะ บอกให้นางแม่เกาะวางกลาง นกเอาปากคาบจับตัวละข้าง บอกให้นางให้ไประวังเกาะไว้ พนกก็เหินปีคาง พานาเหาะ มืออานาก็เกาะปากก็กล่าวทำเป็นคุยปากเยื่อพาตูดยาวเพื่อจะคุยอะไรข่าวละใคร ยุหนกผัวก่อนถ้าบอกว่าเมียที่กล่าวอะไรเขาหาว่าเรารักกัน นี่เมียเธอชั่วช้า แล้วมาด่าฉัน อันนี้จะกลัวแล้วมานั่นอะไรตรงไหน ยุอาเมียทีหลังก็บอกให้นางจงรู้ว่าผัวเธอให้เจ้าชู้ละเที่ยวสันนะ หาว่าฉันสวยอย่างนี้ว่าเธอไม่ดีอย่างนั้นนี่ผัวเธอรักฉันหรือไม่ใช่ เหนื่อยที่ผ่าน ไปยุให้นกผัวเมียตีกันอ่ะ
ยุแยงตะแคงแสกเอ้ยทะเลาะกันได้ร้ายจริงๆ
อาบอกนกอินทรีทำมีปากเสียงแล้วก็เกิดโตเทียงพระกระทาน ฮละอามายแล้วโกรธโดดตีกัน ความโตแลถ้ามันเห็นไหม แต่พอนกละอะไร นางเลยหล่น ตายก็เพราะปากตองตอแหล ฮัลโหลโลกข่าวนี้ฮัลโหลเป็นพี่แน่ ตายในพระกระแสน้ำใส ชาติอีคนตอแหลถ้าเราจะแก่เท่าไร ถ้าตายแล้วก็ไม่หายตอแหล อาหัวเมียทอดแก่ถ้าดันไปพบเอาหัวถ้าแล้วก็เกิดถ้าเรื่องมัวถ้าขึ้นมาใหม่ อาได้หัวอีกะโลกละตอแหล
โอ้โห
หัวบลายแปลกค่าผิดค่า นึกชอบเชิดชูเอาเก็บไปบูชาถ้าคิดว่าหัวเทวากราบไว้
อืม
นี่
ทำไมทำไมทำไม
อีเมียพาชายเอาผัวทอดเห ไปได้ก็โหลกอีตอแหลมาเลย
อ่า
กะโหลกอีตอแหลเนี่ยหัวลายพลอยเลย ครับครับครับ
จ้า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 
หัวกะโหลกอีตอแหลเนี่ยลายพลอยเลย
ลายยังก็นกประหลอก
แล้วก็หัวกะโหลกเทวดา
โอ้
เก็บเอาไปบูชาที่บ้านเลย
อ่า
พายเรือกลับ
ฟังต่อฟังต่อชอบชอบ
เออเออ
กำลังเพลิน
โอ้
ตาตาแหวงร้องตะเกียบชอบว่ะ
ได้เอาหัวกะโหลกไปตอแหล หัวมาลายอาแปลกแท้ผิดทา นึกชอบเชิดชูเอาเก็บไปบูชา อาคิดว่าหัวพระเทวากราบไว้ เห็นเลขขึ้นที่กะโหลกพลีตอแหล เลยขายเรือขายแห่พระแทงหวย อาทางจนไม่เหลือถ้าว่าเชื่อว่ารวยแต่พอไม่อาถูกคุยร้องไห้ อาผัวเมียเกิดถึงการถึงรุ่งเช้า คว้ากะโหลกเอาเวียงเข้าป่าช้าง อาพูดแล้วตื่นเต้นอาเห็นทันตา อาผัวอาเมียหยุดอาด่ากันได้ อาฝ่ายคนน่ะตกมาเล่าว่าข้าว่าปาโลก
อืม
เก็บเอาหัวกะโหลกแล้วมาลินเล่า ก็ต่อยกันข้างเรื่องและเกิดมาเรื่องราวพระตีกันจนเอาหัวลาวเลือดไหล พระเขาออกไปห้ามห้ามเหตุนะ เก็บเอาอีหัวเปรตอัปปรี เอามาไหว้วัดด้วยลายมันสวยดีพระก็เกิดเรื่องมีมองไม่ พระอเนชวัดละเกิดขัดจังหวะเนก็เตะปากพระอดินพลาด
โอ้โห
อาวุ่นวายไม่เว้นนะพระอเนในวัด ไปขึ้นหาสาหัสอาชีหาย ไม่เมียยุ่งเลย
เรื่องยุงไปแล้วเนี่ย
พระเอาหัวผีไอ้อัปรีไม่เผา เหลือเพียงตะกี้เท่าได้ผล เอากี่เท่าหัวผีมาติดเป็นขี้ตะโพนนะตีจังหวะจะอาโคนข้างใคร เนี่ย
อ๋อที่ดังๆเนี่ยนะ
บอกกองละมนากองยาวต้องใช้กี่เท่าก่อน
กี่เท่า
นะกี่เท่ากะโหลกอีตอแหล
ถึงดังกัน
ถึงดังไง
ว้าเล่าต่อตะแหวง
อีผีนรก อีกะโหลกตอแหลเฮ้ยจะเปรียบกับแกตอแหลไหม อีผีกะโหลกเฮ้ยนรกตอแหลถ้าจะเปรียบกับแกตอแหล มาเป็นมวยชกเป็นบอลโลกชิงแชมป์ มือก็ยังพนำแต้มแบตาย ร้องไปเหนื่อยนาย คงตายแน่ เลิกเพ้อพี่น้อง ร้องตายแน่ จบเรื่องต่อแลจังไร
อ้าว ไม่ใช่เรื่องฟ้าขาดเรื่อง
ออกเลย